สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับมาดูผลวันที่ ยี่สิบ ลาวสามัคคีนะครับผลออก เก้า ห้า สาม สาม เก้า นะครับ เก้า ห้า สาม ก็สาม เก้า ครับสำหรับสามัคคีก็ เข้าสามวิ่งรูดนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างครับส่วนตัวเจาะแล้วก็เข้าสาม ห้า ห้า สามนะครับ ชุดวินเนาะส่วนตัวเจาะเข้าชุดนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมลงช็อตวิดีโอสั้นไม่ได้เน้นให้นะครับ ต่อที่ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ผลออก หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่งเนาะก็มีแค่ หนึ่ง เก้านะครับ ชุดบิน ก็มีแค่หนึ่ง เก้าเนาะส่วนเด่นวิ่งโลดนะครับก็หลุดทั้งสองตัวเลยนะครับ สำหรับสามัคคี วี ไอ พี เรามาดูลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ผลออก สาม แปด สี่ สอง สาม สาม แปด สี่ สอง สาม ก็ถือว่าชุดบินเข้าเนาะ เข้าที่สาม สองนะครับส่วนวิ่งโลดหลุดนะครับ เข้าชุดวินนะครับ กลับก็มาตามมาต่อเนาะวิ่งโลดหลุดผมก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับ ลาวสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะครับ มาตามมาต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ ลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี กับ ก็สามแนวทางเนาะแนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีวันนี้ชุดวินได้เลข เก้าหกเจ็ดศูนย์แปดนะครับ เก้าหก เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับ วันนี้เลขเด่น ผมให้ตัวเดียวเลยเลขเก้า ครับใครชอบก็ระวังกลับหัวด้วยเลขเก้านะครับ ก็จับเจาะไปเลยเนาะสี่ชุด ครับก็เจาะให้ทั้งหมดสี่ชุด เป็น เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์แล้วก็เก้าแปด ส่วนสามตัว สามตัววันนี้ไม่จับเนาะนะครับก็จับท่านต้องการจับก็จับเอาในชุดวินเลยสามตัวนะครับ จับไปชุดหนึ่งแล้วกัน แปดเก้าศูนย์ จับไปชุดนี้นะครับสามตัว สำหรับสามัคคีใครต้องการเพิ่มเติมก็วินเอาเลยนะครับในชุดวิน เน้นในตัวเดียวก็คือเลขเก้าเลยนะครับเก้าก็ระวังหกเนาะก็เป็นเก้าศูนย์ ก็ต่อที่ สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี วี ไอ พี ชุดวินวันนี้ได้เลข แปดหนึ่งหกห้าศูนย์ แปดหนึ่ง หก ห้าศูนย์กับส่วนเลขเด่น ผมไปที่เลขแปด ตัวเดียวนะครับก็เจาะไอซีชุดเหมือนกัน แปดหนึ่ง แปดหก แปดห้า แปดศูนย์ ครับส่วนสามตัว จะไปที่ หนึ่งแปดหก แปดหกก็ จะไปชุดนี้เนาะแปดหกระวังแปดเก้านะครับ นะครับแปดหกระวังแปดเก้า ก็ต่อที่ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ชุดบินวันนี้ได้เลข แปดสามเก้าสี่ห้า เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ เลขแปด ตัวเดียวเหมือนกัน จากที่แปดสาม แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า ส่วนสามตัวนะครับจับไปที่ ห้าแปดสาม แปดสามชุดนี้เนาะ แปดสามถ้าใครเล่นเลขเบิ้ลก็เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับแปดแปด เก้าเก้าแปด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  นะครับ กับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับกับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคในวันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ